มื้อนี้ตาหลายเห็นข้าวมีน้ำเลย ก็เลยได้ไปเอาปุ๋ยมาใส่บ้านพี่น้อง กำลังสิหว่านท่อนท่อนนี่แหละ ข้าวก็จักงามอยู่พี่น้องเอ้ย น้ำให้มีมาขัง ขังสูบขึ้นใส่เด้ มันขังฝนตกเด้พี่น้องเอ้ย สูบใส่ตั้งแต่สองมื้อเหยียดๆ จังพอปานนี้ล่ะพี่น้อง ก็พอดีกับหว่านปุ๋ย หว่านปุ๋ยแล้วก็สิได้กินอยู่เด้หม่องนี้ แต่ว่าทางโน่นทางพู้นน่ะบ่คือล่ะพี่น้องเอ้ย เหลียงแห่ๆ อยู่ มีน้ำขัง น้ำไกลโพด ทั้งงานน้ำมันเป็นโน่นเป็นสั้น สูบน้ำไปก็หม่องแจเดียว ไหลลงมาถอนทุ่งนาเก่า <laughs> ท่านติ่งขิ้งเหียงมันอยู่พี่น้องเอ้ย ใส่ว่าเอาสักสี่หางานนี่ก่อน ถ้าจะได้อยู่ได้อยากท่านดอกว่า ถ้ามันขึ้นปานนี้มันสิได้กินอยู่ติเนาะ แต่มันบ่ได้กินก็ถือว่า คนที่ทำนานี่ซวยมากแล้วเนาะ <laughs> ซื้อข้าวกินพี่น้อง ข้าวก็มันแพง เอ้ย จะสิวางเลย ดูพี่น้องเอ้ย เฮ็ดนี่ละเฮ็ดเวียกได้งอมตากแดด แดดเล็กบ่เซาดอกของเจ้าของ มันรับจ้างรายวันเพิ่น แต่ว่าคันรับจ้างรายวัน คันว่าทำมันฮอดตัวหนึ่งนั่งสองเที่ยแล้วเด้ สามแล้ววะเนาะ คิดว่าดอกว่า นี่ละชีวิตของชาวนา ฮ้อนบ่ได้ก็ต้องสู้ แดดแก้มดีจ้ะพี่น้อง มันแดดคักอีหลี แดดคักแดดแน่มื้อนี้ มันแดดจังได๋กระดอกกระแดกกันยังวะ ข้าวก็เป็นตางามอยู่ดอกพี่น้อง มีน้ำ สูบน้ำจากฝายแล้วขึ้นมาใส่อะ ก็สิเขาทาติ ได้อยู่ได้อยากอยู่ติ พอได้ปันน้องกินอยู่ติ จังไดก็ได้ จังไดก็พี่น้องเอ้ย กดไลค์กดแชร์ให้ตาหลายกับยายหวีเด้อ กดเข้าไปแล้วพี่น้อง กดให้เราแน่ นี่สิละชีวิตของเราก็ได้ มึงบ่ยากรัศมีคนชาวนานี่พี่น้อง หน้าสีแหล่จักหน่อยคือไผหลายนี่ <laughs> เบิ่งง่ายๆ เบิ่งง่ายๆ ตากแดดตากใน ฮ้อนบ่ได้ก็อดเอา ครบจากแล้วจากทั่ว อู้ย จักสิว่าจั่งใดล่ะ สู้ สู้ต่อไปล่ะพี่น้อง พูดละ สู้เจ้าฮอดมื้อใดมันย่างบ่ได้พุ่นล่ะพี่น้อง จั่งสิเซามัน บ่แลงทำมาหากินนี่ บ้า แต่ว่ามันเราผู้หนึ่งละ หาอยู่หาอยาก หากิน ขึ้นโคก ขึ้นโคก บ่ได้หยังดอกพี่น้อง มันบ่มีหยังดอกซุมื้อนี้ ขึ้นโคกก็บ่ได้หยัง ย่างครึ่งกิโลก็บ่เห็นแหย่แล่นพอตัว บ่คือสมัยบาง 30 40 ปี 50 ปีผ่านมาพี่น้อง แต่กี้ โอ้ย สมัยก่อน ผู้เฒ่ามานา ซุมื้อนี้ฝนตกลงไป น้ำหมางไปพี่น้อง บ่มีอึ่ง มีเรื่องอยู่มัน ฮ้องอยู่สามตัวสี่ตัวแล้วเขาไปจับเอามันจ่อย เฮ้ย ก็เลยบ่ได้แผ่จักเทื่อ ฮู้ อีเบ็ดนี่ สู้มาคักอยู่ เออ งามนะเขาเอ้ย ก็งามนะหลาย ใส่ปุ๋ยนี่ มื้อเช้าจำพร้อมโลด มันจึงดีคัก ไป เอากันเลยพี่น้องเอ้ย กดไลค์กดแชร์ให้ตาหลายนะ กับยายหวีนะ เอากันเลยพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ